อยากทานวิตามินเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันควรทานวิตามินใดบ้าง อยากทาน วิตามินเสริมภูมิคุ้มกันควรทานวิตามินใดบ้าง ในยุคที่สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ หลายคนมองหาวิธีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและหนึ่งในวิธีที่ได้รับความนิยมคือการรับประทาน วิตามิน เสริมภูมิคุ้มกันแต่ท่านรู้หรือไม่ว่าวิตามินชนิดใดบ้างที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย บทความนี้จะแนะนำวิตามินที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันพร้อมทั้งอธิบายถึงประโยชน์และแหล่งอาหารที่สามารถหาได้ วิตามินเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน วิตามินซี วิตามินซี วิตามินซีเป็นหนึ่งในวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันที่มีชื่อเสียงมากที่สุด มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งช่วยกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นกองทัพสำคัญในการต่อสู้กับเชื้อโรคนอกจากนี้วิตามินซียังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวอีกด้วยแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซีได้แก่ส้มกีวีพริกหวานบรอกโคลีและสตรอเบอรี่ วิตามินดี วิตามินดี วิตามินดีเป็นอีกหนึ่งวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันที่สำคัญมีบทบาทในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและลดการอักเสบในร่างกายการขาดวิตามินดีอาจทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นแหล่งที่มาหลักของวิตามินดีคือแสงแดดแต่ยังสามารถพบได้ในอาหารบางชนิดเช่นปลาแซลมอนไข่แดงและเห็ด วิตามินอี วิตามินอี วิตามินอีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายและเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันการรับประทานวิตามินอีอย่างเพียงพอจะช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น แหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินอีได้แก่ถั่วเมล็ดทานตะวันน้ำมันพืชและผักใบเขียว วิตามินเอ วิตามินเอ วิตามินเอมีบทบาทสำคัญในการรักษาความแข็งแรงของเยื่อบุต่างๆในร่างกาย ซึ่งเป็นด่านแรกในการป้องกันเชื้อโรคนอกจากนี้ยังช่วยในการผลิตเม็ดเลือดขาวที่จำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกันแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินเอได้แก่มันเทศแครอทฟักทองผักโขมและผักใบเขียวเข้ม วิตามิน บี หก วิตามิน บี หก วิตามิน บี หก มีส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดขาวและเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดอื่นๆ การขาดวิตามิน บี หก อาจส่งผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงได้แหล่งอาหารที่มีวิตามิน บี หก สูงได้แก่ไก่ปลากล้วยมันฝรั่งและธัญพืชไม่ขัดสี วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง แม้ว่าวิตามิน บี สิบสอง จะไม่ได้เป็นที่รู้จักในฐานะวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันเท่ากับชนิดอื่นๆ แต่ก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงที่แข็งแรง ซึ่งช่วยในการลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์ภูมิคุ้มกันทั่วร่างกายแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ส่วนใหญ่มาจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์เช่นเนื้อสัตว์ไข่และนม การรับประทานวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องรับประทานอย่างสมดุลและเหมาะสม การรับประทานอาหารที่หลากหลายและมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย